รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โลกกว้างใหญ่ไม่ไปไม่รู้ ความมหัศจรรย์มากมายที่คอยอยู่ ความสวยงามที่คุณอาจไม่เคยได้ดู เตรียมหัวใจและไปพร้อมกันหลบจากความวุ่นวายสักวันร่วมเดินทางออกไปท่องโลกใบใหญ่ The First Ultimate The First Ultimate The First Ultimate.
วี Skin Care Silky Mood Multi Protection Sunscreen เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สี่บวกการบินไทย รักคุณเท่าฟ้า
สวยจริงๆสวยไม่รู้จะใช้คำว่าสวยยังไง เวลาไปไทยชอบกินอะไรพี่กิน หมูกรอบ
ชอบกินส้มตำปลาร้าครับ
อืมนี่เหรอ
ในที่สุดเส้นทางของทริปประเทศออสเตรียก็เดินทางมาถึงสัปดาห์สุดท้ายแล้วล่ะครับ การมาเที่ยวที่ประเทศออสเตรียกับน็อตทีในครั้งนี้ มันใช้เวลาพอสมควร ก็ไม่รู้ว่าจะดีใจหรือว่าเสียใจดี เป็นความรู้สึกรวมๆประมาณว่า ยังไม่อยากกลับนั่นแหละครับ ซึ่งยังไงก็แล้วแต่ความสุขในทริปประเทศออสเตรียนี้ยังไม่จบ เรามีโมเมนต์สุดประทับใจมาให้คุณได้อมยิ้มเบาๆกันต่อในวันนี้ด้วยล่ะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลกครับผมอยู่กับน็อตเหมือนเดิมสัปดาห์ที่ห้าแล้วคุณผู้ชมเรากำลังจะมุ่งหน้าสู่เวียนนาซึ่งถือว่าเป็นเมืองหลวงในตอนนี้แต่ก่อนที่จะไปถึงเวียนนาเนี่ยเราผ่านเมืองเมืองหนึ่งครับเมืองนี้ชื่อว่าเมืองเมลความสำคัญของเมืองเมลเนี่ยโอ้โหไม่ต้องอะไรเลยนี่ถือว่าเป็นโลโก้เลยเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเป็น Melk Abbey ก็คือเคยเป็นอารามหลวงมาก่อน คือที่นี่เนี่ยจะเป็นนิกายเบเนดิกตินนะครับผมแล้วก็จะมีอะไรที่แยกออกมามากมายเนื่องจากพระที่นี่เนี่ยต้องทำงานด้วยดังนั้นตรงนี้ก็จะมีทั้งโรงเรียนมีทั้งห้องสมุดมีโอ้เยอะแยะคุณผู้ชมแต่สิ่งที่ผมชอบมากที่สุดนั่นก็คือห้องสมุดเขาบอกว่าหนังสือในนั้นเนี่ยมาตั้งแต่สมัยก่อนสมัยบาโรกมีเป็นแสนๆเล่มอยู่ด้านในตามน็อตเข้ามาฮะ
สถานที่แรกแอบเบเมลหรืออารามเมล ตั้งอยู่บนเนินเขาเหนือแม่น้ำดานูบเมืองเมล รัฐโลเออร์ ออสเตรีย ประเทศออสเตรียครับ
Melk Abbey คุณผู้ชมยิ่งใหญ่อลังการนะครับผมสวนแบบนี้เนี่ยมีทั้งหมด เจ็ด อัน แต่อันนี้คือใหญ่ที่สุด นี่คือความยิ่งใหญ่ของ Melk Abbey เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านใน ผมเชื่อว่าเข้าไปด้านในเนี่ยเราจะเห็นทั้งจิตรกรรมฝาผนัง ความสวยงามและสไตล์ต่างๆของ Melk Abbey ที่นี่ครับ ด้านในฮะ ทางเดินตรงนี้นะครับที่เหมือนเป็นห้องโถงยาวๆตรงนี้เนี่ยปัจจุบันด้านในตรงนี้เนี่ยเป็นพิพิธภัณฑ์ทั้งหมดแล้วนะครับผมซึ่งเราจะเห็นได้เลยระหว่างทางก็จะมีประวัติของคนที่สำคัญสำคัญของทั้งประเทศนี้แล้วก็ในยุโรปต่างๆนะครับที่เคยเสด็จมาที่นี่ครับผม เขาเขาถามผมว่าตอนนี้เราอยู่ไหน ผมก็เดาว่าน่าจะอยู่แถวๆนี้เนื่องจากว่าเมื่อกี้เราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมตรง courtyard สวนตรงข้างล่าง เขาบอกไม่ใช่ ตอนนี้เราอยู่นี่แล้วเราเดินมานี่แล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะเดินไปต่อในห้อง dining room นะครับ ห้องทานอาหาร ใหญ่มากนะ ดูดิ ความเจ๋งของห้องนี้ฮะอย่างที่บอกคือเป็นห้องแบบทานอาหารสำหรับเชื้อพระวงศ์นะครับผม แล้วก็มีภาพจิตรกรรมฝาผนัง บนเพดานตรงนู้นเนี่ยเราจะเห็นภาพตรงนี้นะครับปุ๊บถ้าเราอยู่ตรงนี้ตรงกลางทุกอย่างก็จะตั้งตรงกับเรา แต่ถ้าเราเคลื่อนที่เขาก็จะเคลื่อนที่ตาม ภาพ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 เห็นไหมเลื่อนเลื่อนหน้าเลื่อนตา สวยอ่ะดูดิ เหลืองขาวมีรูปปั้น มีต้นไม้หน่อยๆโอ้ยดีอ่ะนี่แล้วตรงนี้เขาบอกว่าเป็น ระเบียงที่วิวที่ดีที่สุดสำหรับแอบบี้แห่งนี้ครับผมด้านหน้าตรงนี้ฮะ นี่ โห สวยจริงว่ะ อันนี้คือ Melk River ครับผมเป็นแม่น้ำของเมืองนี้เสร็จแล้วถ้ามองไปไกลตรงนู้นแม่น้ำใหญ่ๆนั่นคือแม่น้ำดานูบ อันเนี้ยเมลเนี้ยจะไปเชื่อมกับดานูบตรงนู้นซึ่งวันนี้นะครับเรามีกิจกรรมไปทัวร์ร่องเรือแม่น้ำดานูบก็คือใครที่อยากจะเที่ยวแบบยุโรปเยอะๆนะก็ล่องแม่ดานูบไปเนี่ยยาวๆเลยเพราะว่าดานูบผ่านหลายประเทศในยุโรปมากๆก็ยาวไปแต่เราจะไม่ยาวขนาดนั้นเราเข้าแค่เวียนนาก็พอ คือมุมตรงนี้เนี่ยจะเห็นชัดที่สุดเลยตรงกลางของเราตรงนี้นะครับนี่คือโบสถ์ตัวของโบสถ์ Melk Abbey ด้านขวามือของเราตรงนี้อันนี้คือห้องสมุดซึ่ง เก่าแก่มากแล้วก็โด่งดังมากมีหนังสือตั้งแต่สมัยบาโรกอยู่ด้านใน ส่วนด้านซ้ายเมื่อกี้ที่เราผ่านมานะครับผมก็คือในห้องทานอาหารอะไรตรงเมื่อเมื่อสักครู่นี้เนี่ยก็คือห้องนี้นั่นเองครับ
สวัสดีครับ ผมเต๋า เศรษฐพงศ์ครับ วันนี้เต๋าจะพาทุกคนมาสานต่อกิจกรรมรักโลกกับกิจกรรม Live Green Save Green เราปรับโลกเปลี่ยนครับ Hashtag We Commit to Climate ทางกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตนะครับ ชวนทุกคนมาลดค่าไฟของตัวเองนะครับ ให้น้อยลงกว่าเดือนที่แล้ว และก็ทุกยอดไลค์ยอดแชร์นะครับผมจะเปลี่ยนมาเป็นแผงโซลาร์เซลล์ที่จะมามอบให้กับน้องๆโรงเรียน วัดเกษตราราม จังหวัดนครปฐมแห่งนี้ครับผม และตอนนี้นะครับเต๋าก็อยู่กับพี่อ้อยบุภาวดีนะครับผมสวัสดีครับพี่อ้อย
สวัสดีครับน้องเต๋าค่ะ
เต๋าขอถามพี่อ้อยเลยครับว่ากิจกรรมนะครับ
ครับ
Live Green Save Green เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
Live Green Save Green นี้ก็คือเป็นกิจกรรมของเราที่อยู่ภายใต้ We Commit to Climate เราปรับโลกเปลี่ยน เราก็อยากจะเชิญชวนว่าให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันลดในเรื่องของการใช้พลังงานหรือการใช้ไฟง่ายๆอย่างนั้นเลย
ครับ อ่า
คือทุกอย่างเนี่ย
ครับ
มันเริ่มต้นจากที่ตัวเรา นอกเหนือจากจะมามอบแผงโซลาร์เซลล์แล้วเนี่ยคือทุกคนต้องเข้าร่วมกิจกรรมในการลดพลังงานไฟฟ้าก่อนนะคะ
ครับ
ทุกๆไลค์ทุกๆแชร์เนี่ยที่เกิดขึ้นในกิจกรรมนี้เนี่ย
อืม ครับ
กรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตของเราเนี่ยมอบให้อีก ห้า บาท เพราะฉะนั้นเนี่ยเราได้ทั้งหมดเนี่ย สองหมื่นสี่พัน ไลค์หรือ สองหมื่นสี่พัน
โอ้
แชร์ นั่นก็คือคูณ ห้า เป็นเท่าไหร่ครับ
หนึ่งแสนสองหมื่นบาท
หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนั่นเอง ซึ่งเราบริจาคและก็จัดซื้อแผงโซลาร์เซลล์ที่มาบริจาคให้กับโรงเรียนในวันนี้
ครับ
เรื่อง climate change เนี่ยจริงๆอ่ะมันเป็นเทรนด์ของโลกเลยนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นนะครับจากสภาพสิ่งแวดล้อมที่เราเห็นอยู่ การที่เราจะดูแลในเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับ ไม่ว่าของประเทศหรือของโลกก็ตาม ความร่วมมือของกรุงไทยแอคซ่าเองในการที่จะทำกิจกรรมนี้ไม่ว่าจะร่วมมือกับทางภาคพลังงานเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญครับ แล้วก็ผมก็คาดว่าเรื่องนี้เนี่ยก็คงจะต้องสืบต่อสืบเนื่องต่อไปในอนาคตด้วยนะครับ
แผงโซลาร์เซลล์ที่เราได้รับจากบริษัทกรุงไทยแอคซ่านะคะ ถือว่ามีประโยชน์กับพวกเรามากๆ อันดับแรกเลยก็คือช่วยลดภาระค่าใช้จ่าย ในเรื่องของค่าไฟโรงเรียนทำให้เรามีเงินเหลือมากขึ้นไปใช้ในการบริหารจัดการในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และที่สำคัญที่สุดก็คือเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ทันสมัยมากๆสำหรับโรงเรียนเรานะคะ ในเรื่องพลังงานสะอาด เชื่อมั่นว่าแผงโซลาร์เซลล์นี้จะเป็นเครื่องมือสำคัญ ที่ทำให้คุณครูจะช่วยปลูกฝังนักเรียนในเรื่องของการเห็นคุณค่าของทรัพยากร รวมถึงการอนุรักษ์ทรัพยากรต่อไปในอนาคตเพื่อความยั่งยืนต่อไปค่ะ
โลกของเราสิ่งแวดล้อมของเราทุกคนนะครับก็อยู่ที่ทุกคนแล้วนะครับเราต้องทำหน้าที่นะครับช่วยกันรักษาปกป้องสิ่งแวดล้อมของเรานะครับเพราะแค่คุณปรับโลกก็เปลี่ยนเรามาสร้างโลกที่ดีด้วยกันได้นะครับ Hashtag We Commit to Climate เคียงข้างคุ้มครองพร้อมใส่ใจสิ่งแวดล้อม
ว้าว สวยจริงๆ ดูดิ ด้านหน้าเป็นแม่น้ำดานูบนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ครับคุณผู้ชมครับ เราก็จะไปทานข้าวที่บ้านของคุณอเล็กซ์นะครับผม ถึงแล้วครับ พระราชวังเชิงบรุน สวยงามสมกับความยิ่งใหญ่ของเทเรซาจริง ๆ ครับผม One